สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาบอกวิธีการ Export คลิปวิดีโอจากโปรแกรม Premiere Pro เนี่ยให้มีคุณภาพที่ชัดนะครับผมที่พร้อมสามารถเอาไปอัพลง YouTube อะไรประมาณนี้นะครับ ก็วิธีจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเริ่มดูกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้มาเปิดโปรแกรม Premiere Pro ขึ้นมานะครับ แล้วก็อาจจะตัดงานให้เสร็จเรียบร้อยนะฮะเสร็จแล้วให้เรามาตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะ export ไฟล์นะครับ ก็กดตรงไฟล์ แล้วก็มาตรงนี้ export media นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้เรานะครับ ตอนแรกอะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ให้เรามาเซตค่าตรงนี้นะครับ กดตรงวิดีโอลงมา ดูตรงนี้ครับ frame size นะครับ ก็เอ่ออยู่ที่ขนาดวิดีโอครับ อย่างอันนี้มันเป็น สิบหกต่อเก้า ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ก็ตั้งไว้ค่านี้ frame rate ก็คือติ๊กไว้นะครับว่าเป็นตาม sequence นะฮะ เสร็จแล้วตอนแรกอ่ะมันจะไม่มีนี้ใช่ไหมให้กด more นะครับ เสร็จแล้วให้มาติ๊กตรงนี้ครับ render at maximum depth นะครับ แล้วก็ use maximum render quality ก็ให้ติ๊กไว้ด้วยแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมานะครับ ให้มาดูตรงนี้โปรไฟล์ ถ้าเพื่อนๆเป็นตัวอื่นก็ให้กดตรง High นะครับ ส่วน Level เนี่ยถ้าเพื่อนๆเป็นตัวเลขอื่นเนี่ยให้ปรับมาเป็น สี่จุดสอง แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาอีกนะครับ ก็ตอนแรกอ่ะมันจะเป็นแบบนี้ วี บี อาร์ หนึ่ง part นะครับ ให้ปรับเป็น สอง part นะครับ ส่วน Target Bitrate เนี่ย อันนี้ที่ผมแนะนำนะก็ประมาณ สิบห้า นะครับ ส่วน Maximum ก็ประมาณ สี่สิบ นะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มาดูที่ Audio นะครับ ก็เอ่อ Audio Format เป็น เอ เอ ซี นะฮะ ส่วนอันนี้ก็ตามตามคุณภาพปกติเลย จริงๆไม่ต้องปรับตรงเสียงก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆมี Subtitle เนี่ย ก็ให้มาติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ Export Option เนี่ย ให้ปรับจาก None เป็น Burn on this clip video นะครับ ประมาณนี้ หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับผมที่ผมจะเซตในการใช้ในการ Export งานในโปรแกรม Premiere Pro นะครับ ซึ่งผมก็จะใช้โปรแกรม Media Encoder เนี่ยในการ Export ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนถ้าเพื่อนๆอยากจะเซฟอันนี้เป็น preset แล้วก็เอาไว้ใช้ในงานอื่นๆด้วยก็ให้มาตรงนี้ครับ Save preset นะครับ แล้วก็อาจจะพิมพ์ไปว่าพันเดี๋ยวนะผมเขียนไปอย่างนี้ดีกว่าอืมสิบหกขีดเก้าขีดพันแปดสิบ เอช ดี ก็ได้ อ่ะ แบบนี้ผมก็เซฟชื่อไว้ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆจะมา Export เนี่ยก็มากดติ๊กตรงนี้ได้เลย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ ทั้งช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทาง TikTok นะครับ ตอนนี้จะมาโฟกัสอยู่ที่สองทางช่องทางนี้เป็นหลักนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆติดตามจาก TikTok เนี่ยก็กดติดตาม แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะอุดหนุนสินค้าอะไรในช่อง TikTok อยากสนับสนุนเนี่ยก็ก็สามารถมาอุดหนุนได้ตามช่องทางใน TikTok ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ